ไปละ เดี๋ยวทำอาหารก่อนต้องเล่นด้วย
เนาะเสื้อขาวเนาะนี่ก็เลยพูดมา เอาทั้งคืออยู่บ่ เคยเห็นอยู่บ่
ครับ อันนี้วันนี้น้องหมิวก็จะมา <laughs> คือวันนี้คือแม่เราพากย์เสียงนะคะ คือตอนนี้นี่จะเป็นครั้งแรกของหนูเรียกครั้งแรกไม่ได้สิ เพราะว่าหนูก็เคยทำแต่ว่าด้วยความที่หนูแบบทำไม่เก่งทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็ นี่ เรา ต้องเทข้าวเราต้องทำยังไง ตอนนั้นคือสับสนมากเพราะว่า เอ๊ะ <laughs> ยังไงก็ไม่รู้นะคะ คือถ้าน้องหมิวพากย์เสียงอะไรผิดก็ขอโทษนะคะ เพราะว่า เราเป็นคนที่ชอบพากย์เสียงแบบเรา feel เล่าเรื่องแล้วจะไม่ได้บอกบรรยายไปว่า เอ๊ะตรงนี้มันทำยังไง <laughs> นี่คือตาสอนหนูควรข้าวหรือเปล่าเรียกแบบนี้หรือเปล่า <laughs> เราไม่รู้เลย คือเนื่องที่เราอยู่กรุงเทพเราก็เคยทำนะคะ แต่แบบว่าตอนนั้น เราอาจจะไม่ได้ทำแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเราจำไม่ผิด ว้ายน้องหมาเต็มเลยค่ะ ดูสิ น้องน่ารักมากเลยนะคะ เอาล่ะ นี่ก็จะน้องก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ตักข้าวใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะหลังจากที่ตักข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาข้าวไปล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังสับสนว่า ล้างยังไง เราอาจจะจับไม่ค่อยถนัดนะคะ เพราะว่าหนูก็จับไม่ค่อยเก่งแล้ว ก็จะค่อยๆช้างข้าวไปแบบนี้ล้างไปให้มันสะอาดนะคะเวลาหุงก็จะได้ไม่มี เขาเรียกอะไรข้าวเปลือกแล้วก็เศษ อะไรไม่รู้ลงไปนะคะ ก็จะทำความสะอาดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วคุณตาคือช่วยมาก <laughs> ก็เราก็แบบ โอเคเลยทำแบบนี้โอเคเลย อาจจะสับสนนิดนึงนะคะ <laughs> เพราะว่า เราทำไม่เป็นนะนี่จากล้างข้าวเสร็จเอ้ยล้างข้าวเสร็จเราก็จะรอให้น้ำออกจาก ที่หุงข้าวนะคะ แล้วเราจากนั้นก็เราจะเอาข้าวไปวางลงในนวดครึ่งเอ้ยนวด <laughs> หวดครึ่งหวดนึ่งนะคะ <laughs> ขอโทษขอไปความพูดผิดค่ะ หลังจากส่วนนี้เสร็จไปก็จะเป็นหน้าที่ของคุณแม่นะคะ ก็ตอนนี้ก็อาจจะมาดูครัวว่าเขาจะทำอะไรแบบไหน หลังจากที่ได้ยินมา ต้มปลาใส่บวบหรือเปล่า ตอนนี้นะคะเดี๋ยวแม่ตั้งกล้องก่อนนะคะ เราก็จะทำหน้าที่ดูหวดข้าว ตอนนี้เราก็จะเอาข้าวเก่ามานึ่งด้วยนะคะ เพื่อความไม่เสียดายข้าวที่หุงใหม่แล้วก็ข้าวที่ยังกินได้อยู่ จะได้ไม่ความบูดนะคะ ก็จะนึ่งไป เราก็จะคอย เอาควานข้าวเก่ามาทำเป็นแง่ๆๆๆนะคะ ก็ถ้าก็ยังไงก็รับชมคลิป ให้จบด้วยนะคะ นี่เป็นคลิปพิเศษเลยแบบโคตรพิเศษหาได้ยากมากนะคะ เพราะว่านานๆทีจะได้ทำแบบนี้ค่ะ หลังจากเราเอาข้าวใส่ลงในหวดข้าวครบทุกกระติบแล้วนะคะ ที่มีข้าวเก่า เราก็มาดูนะคะ คุณแม่ตำอะไร เขาเรียกเอาข้าวเปลือกผสมกับใส่กับพริกนะคะ จะไปทำเป็นแกงนะคะ แล้วก็นี่คือขั้นตอนของแม่ ส่วนเราก็เอาฝาหม้อมาปิดไว้นะคะ ก็ฝาหม้อเล็กมาก เดี๋ยวเราหาใหม่ก็ได้ <laughs> นี่นะคะ แม่ก็จะหั่นตะไคร้นะคะ หั่นมาซอยๆๆแล้วก็น่าจะเอาไปใส่ น้ำพริกหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจค่ะ ตอนนี้คือกำลังหั่นแซบๆๆๆอยู่เลยนะคะ ก็เราจะเตรียมใส่ลง โคกเอาไปตำเป็น พริกแกงนะคะ โอ้ย ส่วนเราก็คือ <laughs> ไปเล่นกับลูกหมานะคะ เราคงจะมีหน้าที่แค่นี้ แต่อาจจะยังนะ เราก็จะมาดูแม่ๆเราทำงานนะคะว่า ทำยังไงกับตานะคะ ก็ นี่เราจะเป็นการทำแบบทำอาหารครัวบ้านเรานะคะ สภาพครัวก็จะวุ่นๆหน่อย แต่ตอนนี้คือเขากำลังสูสีกันในการเตรียมวัตถุดิบ แล้วต้องใส่อะไรบ้าง ทำอะไรแบบไหนนะคะ ก็ดูรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ อย่าลืมฝากติดตามช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ ดูให้ถึง 5 นาที ค่ะขึ้นไป ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้แม่กำลังหั่นหมักบวบหรือเปล่า อาจจะ <laughs> ส่วนเราก็เดินไปเล่นกับลูกหมานะคะ ตอนนี้เดินไปแงะแงะแงะนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือแม่ก็หั่นบักบวบนะคะ ส่วน เราก็ เดินไปเล่นน้องหมา ก็มาอีกแล้ว หั่นแม่ก็จะหั่นบวบเป็นทรงแผ่นๆนะคะ แล้วก็หั่นทั้งสองอันปอกเปลือกไปด้วย โอ้ยเราเล่นกับลูกหมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ my god ทาสหมาของจริงนะคะ น้องหมิวนี่ แล้วก็แม่ก็หั่นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะดู เขาหั่นไปนะคะ จนตอนนี้เขาก็ยังหั่นไม่เสร็จนะคะ แล้วก็ใส่ว่าบักบวบเยอะมาก ส่วนเราก็เดินกลับมาอีกแล้ว แล้วก็มาเล่นจนแจนะคะ เรากำลังสงสัยว่าทำอะไร ตอนนี้คือเรามายุ่งทำพริกแกง <laughs> เขาจริงเราไม่ได้ทำหรอกค่ะ แล้วก็ไปยืนเฝ้าเขาว่าเขาให้ทำอะไรต่อ จากนี้เราก็ไปยืนดูหม้อต้มไข่ เพราะว่าเราต้มไข่ไว้ เราจะกินไข่ต้มนะคะ เย้ นี่เราก็เล่นพริกแกงต่อไปนะคะ นี่ไข่ต้มได้แล้ว แล้วเขาก็ จะทำต้มข้าว หุงข้าว อะไรสักอย่างเมื่อกี้นะคะ ลืมไปแล้ว <laughs> โอ้ลูกหมาซอเซ่ซอเซ่มากเลยค่ะตอนนี้ <coughs> ดูสิสภาพผม Oh my god แล้วก็คุยกับลูกหมาน้องน่ารักจังเลยนะคะ อันนี้ก็แม่ก็กำลังทำความสะอาดแล้วหลังจากนั้น เขาก็จะรอพริกแกงเข้าไปใส่หม้อนะคะ เราก็กำลังสงสัยว่าเราต้องทำอะไรต่อจากนี้ แล้วต่อจากนี้คุณตาก็จะเอาทัพพีไปตักพริกแกง แล้วก็เริ่มเตรียมตัวใส่ลงไปในเครื่องหม้อแกงนะคะ แล้วก็เขาก็จะเตรียมทำ แกงปลานะคะ ส่วนเราก็คือเล่นกับลูกหมาอีกแล้ว บอกว่าคลิปนี้บอกเลยว่าไม่ได้รีวิวอะไรอาหาร ไม่ไม่ไม่คือเราจะมาดูว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ <laughs> Oh my god ตอนนี้คือก็ดูคุณตากำลังใส่เครื่องปรุงอะไรเอ่ยบาบาบาเอยแบบสูตรไทยบ้านของแกนะคะ ก็มาดูแกว่าเขาทำแบบไหนกันนะคะ เราไม่สามารถบอกได้ว่าเขาใส่อะไรบ้างเพราะค่อนข้างจะเร็วมากๆ ดูไม่ทันเลยค่ะ ตอนนี้หม้อก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ เขาก็จะเอา ปลาไปล้างทำความสะอาด แล้วหลังจากนั้นคุณตาก็จะ ใส่เครื่องปรุงเครื่องเทศลงไปหม้อให้รอให้หม้อเดือดก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะไปทำความสะอาดปลาอีกสักนิดนึง <coughs> เราก็พูดอะไรไม่รู้ลืมแล้วเหมือนกันค่ะ ต่อจากนี้เขาก็จะเตรียมทำวัตถุดิบในการอ่อมกบหรือเปล่านะคะ นี่เราตกใจกบนะคะ เพราะว่ากบยังดิ้นอยู่ ใครไม่ตกใจผมตกใจนะคะ บอกเลย เขาก็จะเตรียมเครื่องเทศมา เราก็จะคุยอะไรกับกบไม่รู้ แล้วจากนั้นตาก็จะใส่ ฟัก เอ้ย บักบวบลงไปนะคะ ตอนนี้เขาใส่ปลาลงไปแล้วนะคะในหม้อ แล้วเขาต้มปลาเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็ใส่บักบวบลงไปค่ะ ให้มันจะได้สุกพร้อมกันและพร้อมรับประทานเลยทีเดียวนะคะ ส่วนเราก็คือนั่งมอง กบ ในระหว่างรอคือน้องหมิวไม่รู้จะทำอะไรเลยค่ะ คือก็แบบว่า เราเป็นเด็กวิทย์คณิต เราก็อยากรู้อยากเห็น แอบจี้กบนิดหน่อยได้ปานกลางค่ะ เห็นกบดิ้นก็แอบสั่นกลัวค่ะ <laughs> ตอนนี้คุณตาก็รอให้ ต้มปลาสุกเดือดนะคะ ส่วนหม้อข้างๆที่ปลากำลังชงนั้น เขาจะเอาไว้ทำต้มกบนะคะ ต้มหรืออ่อมกบ นี่แหละค่ะลืมแล้ว นี่ หลังจากข้าวสุกแล้วเขาก็จะเริ่มซาวข้าวนะคะ